มายาชแนลสถานีข่าวบันเทิง 24 ชั่วโมง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะคะเสาร์นี้รายการสวยแบบป๊อปผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอนั้นคือกลูต้าป๊อปกระปุกนี้ล่ะค่ะต้องบอกว่ากลูต้าป๊อปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายยากมากเลยในกลุ่มของเครื่องสำอางและก็กลุ่มของอาหารเสริมของบริษัท Pophiso จำกัดแต่ทำไมวันนี้ดิฉันถึงบอกว่ามันขายยากแต่มันกลับขายตัวมันเองแบบน้ำซึมบ่อทรายแล้วก็เรื่อยๆแล้วก็มียอดแต่ละเดือนนั้นที่ไม่ได้ต่ำลงเลยกับเป้าหมายต้องบอกว่าพูดถึงคำว่ากลูตาไทโอนมันเป็นอะไรที่ดูน่ากลัวเพราะว่าบรรดาวัยรุ่นหรือคลินิกหรือคุณหมอบางกลุ่มนะคะที่ได้ใช้คำว่ากลูตาไทโอนเนี่ยเพื่อการทำให้ผิวขาวเนี่ยมันดูอันตรายแล้วมันก็ดูน่ากลัวแต่ในความเป็นจริงแล้วเรามาลองเรียนรู้กันดีกว่าว่ากลูตาไทโอนจริงๆแล้วคืออะไรคุณจะลืมไปเลยกับคำว่าขาวเพราะว่ากลูตาไทโอนในวงการแพทย์นะคะต้องบอกว่ามันคือสิ่งที่สำคัญต่อร่างกายและร่างกายสามารถผลิตขึ้นเองได้ตามธรรมชาติผลิตจากอะไรคะผลิตจากห้องเครื่องใหญ่เลยอวัยวะส่วนนี้ก็คือตับนะคะแล้วก็ผลิตจากปอดผลิตจากม้ามที่สำคัญคือผลิตจากเลนส์สายตากลูตาไทโอนที่อยู่ในร่างกายถือว่ามีองค์ประกอบ3อย่างที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นมีประโยชน์เรื่องอะไรบ้างเรื่องเกี่ยวกับการต่อต้านเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายมีประโยชน์ในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ antioxidant แล้วก็มีการวิเคราะห์กันว่ากลูตาไทโอนนั้นมีประโยชน์ในการช่วยทำให้เอนไซม์บางประเภทที่อยู่ในร่างกายนั้นเกิดการย่อยเกิดการทำงานได้ดีขึ้นในการดูดรับสารอาหาร เขาบอกว่าทำไมคนเราบางครั้งทานแคลเซียมทานวิตามินซีทานกลุ่มวิตามินบีหรือทานอาหารเสริมทานโอเมก้าเพื่อจะบำรุงสมองเพื่อจะบำรุงสายตาเพื่อจะบำรุงผมเล็บแล้วก็กระดูกแต่กลับเห็นผลช้าก็เพราะว่าความเสื่อมของกลูตาไทโอนคุณนั้นเนี่ยมันปรากฏแต่คุณไม่รู้ตัว ฉะนั้นผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะเมื่อคุณทานกลูตาป๊อปเข้าไปแล้วเนี่ยอย่างแรกที่ฉันบอกให้คุณลืมคำว่ากลูตาไทโอนที่ทำให้ผิวสวย แต่เมื่อปอดคุณดีม้ามคุณดีตับคุณดีกลไกต่างๆในร่างกายคุณดีหมดจากกลูตาไทโอนธรรมชาติที่คุณอยู่ในร่างกายแล้วเติมเต็มกลูตาที่คุณสูญเสียไป มันก็จะส่งผลให้คุณดูดซึมสารอาหารที่ดีดูดซึมวิตามินที่ดีหัวใจก็ทำงานดีมันก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพราะเลือดของเรานั้นเนี่ยอยู่ทุกส่วนของร่างกาย มันก็จะส่งผลให้ผิวเราสวยหน้าตาเราไม่ย่นผ่องใสมีคำเดียวสั้นๆเวลาคุณหาข้อมูลใน Google นะคะกลูตาไทโอนคืออะไรจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะป้องกันการแก่ชราและความเสื่อมของอวัยวะทั้งหมดเห็นไหมคะอวัยวะทั้งหมดไม่ได้ประกอบไปด้วยใบหน้าผิวพรรณ สมองนะคะ กระดูก แล้วก็ระบบกลไกต่างๆ ในห้องเครื่องไม่ว่าจะเป็นตับไตเกี่ยวข้องกับอวัยวะและความเสื่อมหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะถ้าคนที่ขาดกลูตาไทโอนนั้นจะมีโอกาสในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ความเสื่อม จะมีโอกาสที่ผิวจะกร้าน จะมีโอกาสในการที่จะเกิดเม็ดสีผิวที่เปลี่ยนแปลงอย่างเช่นฝ้ากระขึ้นง่าย กระเนื้อจะมีโอกาสผมร่วงง่าย จะมีโอกาสผมหงอกง่าย จะมีโอกาสที่เสี่ยงว่าเมื่อเป็นแผลแล้วเนี่ยหายยากกว่าปกติ วันนี้กลูต้าป๊อป1กระปุกที่เรานำเสนอนะคะ ขายกันอยู่แล้ว 1,800 บาทบรรจุ 30 เม็ดและใน 30 เม็ดหรือ 30 แท็บเล็ตนะคะ ทานก่อนนอน 1 เม็ดแต่วันนี้ดีใจที่เป็นวันคล้ายวันเกิด 1 แถม 1 โปรโมชั่นนี้กับราคา 1,800 ได้ 2 กระปุกตามที่คุณเคยขอเมื่อปีที่แล้วนะคะ ส่วนคนที่เคยซื้อทานอยู่แล้วมั่นใจในกลูต้าป๊อปอยู่แล้ว 1 แถม 1 คุณอาจจะขอพักไว้ก่อนนะคะ เราจะให้คุณในกรณีซื้อ 2 แถม 2 เท่ากับว่าเมื่อคุณซื้อกลูต้าป๊อป2 กระปุก คุณก็จะได้ของแถมไปเป็นอีก 2 กระปุกแบบนี้ ซื้อ 1 ซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 2 แถม 2 ใครๆก็ทำได้ค่ะ 1 กระปุกแถม 1 กระปุก 1,800 2 แถม 2 ก็ 3,600 แต่ไม่ได้จบเพียงแค่นั้นค่ะ Pophiso นั้นอยากจะให้คุณคือสบู่สโนโซฟ2ก้อนในกรณีซื้อ 2 แถม 2 ซื้อ 1 แถม 1 ไม่ได้นะคะ ซื้อ 2 แถม 2 ได้ 2 ก้อนไปเลยฟรีๆ หลายคนบอกว่าแล้วกำไรอยู่ตรงไหน อย่าไปคิดอะไรเยอะคุณผู้ชม ดิฉันทำธุรกิจกำไรมีอยู่แล้วในบางส่วน วันนี้ถ้าเราจะขายสินค้าในราคาที่เราแทบจะไม่เหลือกำไร แต่เราเชื่อว่าเมื่อคุณใช้แล้วดี แล้วมีประโยชน์ โอกาสหน้าคุณไม่ได้ซื้อราคานี้ นั่นแหละค่ะเข้าไปเอากำไร นั่นคือสิ่งที่เป็นคุณธรรมในการทำการค้า และเมื่อคุณใช้ดีคุณจะบอกต่อ ความสำเร็จของ Pophiso ไม่ได้อยู่เพียงแค่ยอดขาย แต่ความสำเร็จของดิฉันอยู่ที่ทุกคำพูดที่ฉันพูดไปรับผิดชอบ และผลตอบรับที่คุณให้กลับมานั้น เป็นสุขภาพของผิวของร่างกายที่ดี ต้องบอกว่านี่คือของขวัญที่ Pophiso นั้นอยากจะให้ในวันคล้ายวันเกิดที่จะมาถึงในวันที่ 30 มีนา รีบเลยนะคะ สวยแบบป๊อปเท่านั้นและกติกาชัดเจนค่ะ สิทธิ์นี้ไม่เกินวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ หลังจากนั้นคุณจะไม่ได้ต้องรีบกันหน่อยแล้ว 1 แถม 1 2 แถม 2 พร้อมสบู่ 2 ก้อน สวัสดีนะคะ สวัสดียามบ่ายค่ะ ดิฉัน Pophiso นะคะทำหน้าที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์และดำเนินรายการทางช่องมายาชาแนลนะคะ วันนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเสียงห้าวสักหน่อยนะคะ เนื่องจากว่า ไม่ค่อยสบายนะคะ แล้วก็ต้องจัดรายการสด 7 วันเลยค่ะ 7 วันภารกิจ 7 วันนั้นมันเป็นอะไรที่เป็นภาระใหญ่หลวง เหมือนเราเป็นพนักงานที่ต้องไปตอกบัตรในการทำรายการสดๆ ทุกๆ วันด้วย แต่ก็มาเจอกันเป็นประจำและยืนยันว่ารายการที่กำลังชมอยู่นี้ มุมจอเขียนว่า Live นะคะ คือรายการสดนะคะ ที่เราเจอกันบ่าย3ถึงบ่าย 3:30 30 วันนี้ต้องบอกว่าแต่ละวันมีภารกิจที่เยอะแล้วก็ยุ่งอยู่แล้วสำหรับตัวเองนะคะต้องมีเวลาแวบไปหาหมอเล็กน้อยนะคะแล้วกลับมายังเจอปัญหาอีกนะคะคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าวันนี้คนไทยทั่วประเทศที่เคยดูรายการของดิฉันอยู่ถึงแม้ว่าจะสั่งของหรือไม่สั่งของขอความร่วมมืออยู่อย่างหนึ่งนะคะถ้าคุณนั้นต้องการจะโทรหา Pophiso ตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้แล้วจวบจนตอนนี้คุณยังโทรไม่ได้เพิ่งโทรได้มาครึ่งชั่วโมงเมื่อตอน 14:30 น.โทรศัพท์นั้นมีเหตุขัดข้องบางอย่างที่เรียกว่าหายสูญหายไปดีกว่านะคะโทรศัพท์สูญหายไปก็เลยไม่สามารถที่จะมีเบอร์ข้อมูลของลูกค้าเลยไม่สามารถที่จะ add ไลน์คุยกันได้เลยไม่สามารถที่จะค้นหาประวัติการซื้อของท่านได้เลยแล้วก็ไม่สามารถที่จะค้นหาข้อความที่เคยบันทึกว่าท่านนั้นมีการใช้สินค้าอะไรอยู่วันนี้ถ้าใครดูรายการอยู่อยากมีเบอร์ส่วนตัว Pophiso นะคะดิฉันก็ไปจัดการถอยโทรศัพท์มาเรียบร้อยนะคะเป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องบอกนะคะเฉียงเฉียงไว้จะได้ไม่ต้องซื้อเหมือน Pophiso เดี๋ยวหายไม่รู้นะ นะคะต้องบอกว่า คุณโทรมาที่ 0814851455 แต่อย่าเพิ่งโทรตอนนี้ก็ได้นะคะให้เมมเบอร์เอาไว้ว่านี่คือเบอร์ของคุณป๊อปแล้วคุณจะเจอกันส่วนคนที่เล่นไลน์นะคะครึ่งชั่วโมงก่อนเข้ารายการดิฉันก็ให้เจ้าหน้าที่ของ Samsung นะคะทำการลงทะเบียนให้ยังขึ้นว่า no name อยู่ตอนนี้น่าจะขึ้นว่า Pophiso แล้วก็จะเป็นเพื่อนเข้าไปในไลน์คุณใหม่ฉะนั้นคุณต้องกดดิฉันเข้าไปเป็นเพื่อนเราก็จะเจอกันส่วนไลน์กรุ๊ปนั้นยังคงเหมือนเดิมค่ะ Pophisocosmetic คุณก็จะเจอกับ Pophiso คนนี้คนเดิมฉะนั้นคนที่มีไลน์ของเดิมกับคนที่เล่นไลน์ใหม่ฉะนั้นเนี่ยคุณจะยกเลิกไลน์ของเดิมได้เลยนะคะก็จะเป็นรูปลายใหม่นะคะเพราะลายของเดิมเป็นเครื่องเก่าที่หายไปฉะนั้นเนี่ยวันนี้คงต้องเหน็ดเหนื่อยกันหน่อยสำหรับหลายๆอย่างตอนนี้ก็เริ่มมีคนและ add ไลน์เข้ามาแล้วอย่างคุณท็อปนะคะหลายๆคนที่ดูรายการอยู่สั่งของนะคะคุณหนูดีนะคะอู้เยอะเลยน่ารักจังเลยนะคะเข้ามาแล้วน้องสาวโรงพิมพ์อย่างเงี้ยดิฉันก็จะเมมเอาไว้เท่าที่ดิฉันรู้จักน้องโรสอย่างเงี้ยนะคะคือใครก็ตามที่ สั่งของเอาไว้แล้วคุณป๊อปเองยังไม่ได้ติดต่อกลับว่าทำไมติดต่อไม่ได้อย่างคุณตุ๊กปทุมธานีแจ้งแล้วนะคะว่าโทรศัพท์มีการสูญหายไปคุณตุ๊ก สั่งของได้สิทธินั้นแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนที่สั่งของวันนี้หรือเคยสั่งเมื่อวานนี้ ดิฉันทำการส่งข้อมูลโปรโมชั่นของเสาร์นี้ตั้งแต่ตอนบ่าย 2โทรศัพท์นั้นมีการสูญเสียสูญหายตอนประมาณน่าจะ4 ทุ่มฉะนั้นมีคนสั่งซื้อเข้ามาแล้วประมาณ40 กว่าออเดอร์ฉะนั้น40 กว่าออเดอร์นั้นหายหมดเลยนะคะขอความกรุณาว่าคุณต้องสั่งซื้อเข้ามาใหม่แล้วก็เมมเข้ามาในไลน์กรุ๊ปใหม่ไลน์ส่วนตัวใหม่นะคะ POPHISO นะคะ Pophisocosmetic ติดกันเลยนะคะเช่นเดียวกันนะคะและวันนี้ถ้าคุณต้องการจะสั่งซื้อกับคุณกรองแก้วที่เป็นตัวแทนของเราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมก็เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏ 0985595153 นะคะโปรโมชั่นในวันนี้สำคัญทีเดียวค่ะเพราะว่าโปรโมชั่นในวันนี้ตั้งแต่เราจั่วหัวแล้วเราจะลองไปดูว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ดิฉันสามารถมีหัวใจพองโตและยืนหยัดในการที่จะทำธุรกิจได้ ดาราหลายคนประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มลุกคลุกคลาน สุภาพสตรีท่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่อยากจะอวยพรวันเกิด และดิฉันเชื่อมั่นว่าดิฉันอยากจะช่วยเหลือเขามากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเธอเป็นอดีตนางแบบโลกนะคะที่มีชื่อเสียงของเครื่องสำอาง Chanel แล้วก็โฆษณา cosmetic น้ำหอมของอลัว คุณรจนาเพชรกันหา ปัจจุบันเธอชีวิตนั้นอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนสมัยก่อน แต่วันนี้เธอมาหาดิฉันที่ห้องส่ง แล้วก็พูดคลิปนี้ในโอกาสวันคล้ายวันเกิด เราไปดูคลิปของคุณรจนาเพชรกันหา ในโอกาสที่อวยพรพี่สาวคนนี้ในวันคล้ายวันเกิดไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พี่ป๊อปคะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดพี่ป๊อปนะคะ พี่ป๊อปเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นคนที่มีน้ำใจและมีเมตตากรุณา และทุกครั้งที่ยุ้ยเห็นพี่ป๊อปแล้วก็มีกำลังใจขึ้น always have a power in my heart ขอให้พี่ป๊อปจะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะ ร่ำรวยแล้วก็มีแต่คนรัก แล้วก็ มีแต่คน คนดีๆเข้ามาในชีวิต คือเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ตลอดไปตลอด ขอให้พี่ป๊อปจงมีแต่ความสุขชีวิตนี้ ขอให้ชีวิตของพี่ป๊อปโรยด้วยกลีบกุหลาบ แล้วก็อย่าลืมน้องคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องยุ้ยรจนาเพชรกันหานะคะเธอเป็นนางแบบโลกทีเดียว แล้วก็ชีวิตที่หันเหมาอยู่ในสภาพปกติแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าดิฉันเองก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่อยากจะดูแลน้องยุ้ยแล้วก็เชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฟ้าหลังฝนย่อมมีความสุขนะคะ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ ถ้าเรามีใจที่จะคิดเริ่มต้นนะคะ เรื่องราวในวันนี้แตกต่างกับทุกๆวันค่ะคุณผู้ชม ในทุกๆวันนั้นต้องบอกว่าเรานำเสนอในเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ประทินผิว แล้วก็เครื่องสำอาง แต่เรื่องราววันนี้แตกต่างก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ในวันนี้เป็นกลุ่มอาหารเสริมเมื่อ 1 ปีกับอีก 3 เดือนที่ผ่านมา ดิฉันเองได้คิดค้นว่าอยากที่จะนำอาหารเสริมตัวหนึ่งเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ตอนนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจัดจำหน่ายอยู่ในประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ประเทศออสเตรเลียถือว่าเป็นประเทศที่มีระเบียบเข้มงวดมากๆในเรื่องของการทำกลุ่มอาหารเสริมแล้วก็ยา ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีอย่างไรในยุคที่ 1 ปีกับอีก 3 เดือนที่ผ่านมาคุณฟังดิฉันเล่านะคะ แล้วคุณจะคล้อยตามว่าทำไมคุณถึงอยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ คำว่ากลูตาไทโอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดิฉันกลัว แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ เพราะว่าวัยรุ่นนะคะทำให้มันเสียเยอะมากกับการฉีดกลูตาไทโอนเข้าสู่ร่างกาย แล้วทำให้ตัวขาวผิวขาว ต้องยอมรับค่ะว่านั่นคือสิ่งที่เป็นผลที่ได้จากคำว่ากลูตาไทโอนที่เป็นกลูตาไทโอนผิดกฎหมาย ปัจจุบันก็ยังมีคนฉีด มีคนเสพกลูตาไทโอนจนปัจจุบันนั้นเป็นมะเร็งผิวหนังผิวเสียหายแล้วก็ยับเยินไปเยอะแยะแล้ว แต่ถ้าวันนี้ลองเปลี่ยนความคิดใหม่ เวลาดิฉันไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสในประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วก็มาหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังในกรุงเทพ เขาบอกว่าคุณป๊อปเข้าใจผิดหมดทุกอย่าง คุณป๊อปมาเปลี่ยนความคิดและเข้าใจคำว่ากลูตาไทโอนกันใหม่ เหมือนเช่นคุณกรองแก้วตอนที่ก่อนจะมาเป็นตัวแทน เธอเองเป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ได้รับการแนะนำจากคุณป๊อปในเรื่องของการรับประทานกลูตาไทโอนจำไว้อย่างหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมคำว่าทานกลูตาไทโอนเวลาไปบอกใครว่า เธอทานอะไรเธอถึงดูดี ไม่ใช่ผิวสวยนะคะ เธอทานอะไรเธอถึงดูดีอ๋อฉันทานกลูตาไทโอน ทุกคนจะบอกอุ้ยระวังนะกลูตาไทโอนมันอันตรายทานแล้วอยากจะขาวมันอันตราย นั่นแหละค่ะคือการฉีดกลูตาไทโอน การทานกลูตาไทโอนที่ดีนั้นเราซื้อของผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บไซต์ผ่านโลกโซเชียล คุณมักจะเห็นการเคลมหรือการโฆษณาชวนเชื่อเกินความเป็นจริง ว่าเขาใส่กลูตาไทโอนเข้าไปมากๆเพราะอะไร ความตายกับวัยรุ่นมันไกลตัวกันดิฉันว่าวัยรุ่นทุกคนไม่กลัวตายแต่อยากจะสวย ซึ่งคุณเป็นวัยรุ่นที่คิดผิด แต่วัยรุ่นทุกคนควรจะคิดว่าตัวเองควรจะบูรณาการความสวยจากธรรมชาติ ยังไม่จำเป็นจะต้องเติมเต็มสารเคมีเร่งด่วนให้ผิวคุณสวยมาก ดิฉันเชื่อมั่นในอย่างนั้น คุณหมอให้ข้อคิดกับดิฉันว่าคุณป๊อปมาดูนะ มาดูตรรกะความคิดของสรีระมนุษย์ คนเราเนี่ยประกอบไปด้วยสิ่งที่สำคัญก็คือกลูตาไทโอน กลูตาไทโอนในร่างกายคนเรามีอยู่แล้วไหมคุณป๊อปทราบไหมว่ามีอยู่ในส่วนไหนบ้าง เราไปดูเพจแรกกันเลยนะคะว่ากลูตาไทโอนนั้นคืออะไร กลูตาไทโอนนั้นก็คือสารชะลอความแก่ที่อยู่ในร่างกายของคนเรา นี่คือข้อมูลทางการแพทย์ อย่าเชื่อป๊อปไฮโซ คุณ search เข้าไปใน Google และอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วพิมพ์คำว่ากลูตาไทโอน มันจะขึ้นเลยว่ากลูตาไทโอนนั้นคืออะไร สารชะลอความแก่ สารชะลอความแก่คือสารเติมเต็มใช่ไหม ไม่ใช่ มันอยู่ในร่างกายของเรา สารตัวนี้อยู่ในร่างกายของเราโดยประกอบไปด้วยกรดอะมิโน 3 ชนิด อย่างแรกคือซิสเตอีน บางคนเรียกว่า L-ซิสเตอีนนะคะ อยู่ในวิตามินมากมายในกลุ่มโอเมก้า 3 อันที่ 2 L-ไกลซีน หรือไกลซีน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นหนึ่งในกรดอะมิโน 3 ตัว และอย่างที่ 3 L-กลูตาเมตก็คือกลูตาไทโอนนี่แหละค่ะ ผลิตจากตับม้ามปอดตับอ่อนแล้วก็เลนแก้วตา ดูดีๆนะคะ ร่างกายผลิตกลูตาไทโอนตามธรรมชาติจากตับ จากม้าม จากปอด แล้วก็จากตับอ่อน แล้วก็จากเลนแก้วตา ดิฉันไม่ได้บอกเลยว่าร่างกายผลิตไม่ได้ ผลิตได้เองตามธรรมชาติ นี่คือเรื่องจริงของคำว่ากลูตาไทโอน เราไปดูเพจหน้าต่อไปว่า แล้วถ้าคนที่ขาดกลูตาไทโอนนั้นเนี่ยสภาวะการเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร สภาวะการของการสูญเสียกลูตาไทโอนอย่างแรกเลยคุณจะแก่ก่อนวัยอันควร นั่นก็คือว่ากลูตาไทโอนนั้นเนี่ยจะทำให้คุณนั้นเนี่ยกลับคืนความสมบูรณ์แบบสมอายุ มีความหนุ่มสาวทั้งสมอง อวัยวะ ร่างกาย การดูดซึม ระบบเลือด และระบบเผาผลาญในร่างกาย คนขาดกลูตาไทโอนทานอะไรแล้วก็จะอ้วนง่ายเห็นไหมคะ แต่วัยรุ่นเราทานอะไรแล้วเราก็ไม่ค่อยอ้วนเพราะระบบเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญเราดี แล้วไปดูเพจหน้าต่อไปกันเลยค่ะ เพจหน้านี้บอกเอาไว้ในคุณสมบัติที่บอกว่า แล้วกลูตาไทโอนนั้นเนี่ยมันทำหน้าที่อย่างไร ในร่างกายคนเราถ้ามีกรดอะมิโน 3 อย่างนี้และมีกลูตาไทโอนอยู่ในร่างกายอย่างแรกคือมันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ร่างกายก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่าย อากาศที่เปลี่ยนก็จะไม่รู้สึกว่าเรามีการเป็นไข้อย่างรุนแรง ตลอดจนร่างกายจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันมาต่อต้านสิ่งที่แปลกปลอมมาได้ เช่น เราอยู่ในห้องที่เขาเป็นหวัดกัน เราอยู่ในห้องที่เขาติดเชื้อกัน เราก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรกำจัดสารพิษในร่างกายเขาบอกว่าปัจจุบันนะคะสารพิษในร่างกายนั้นไปปรากฏอยู่ที่ตับค่อนข้างจะเยอะ ถ้าคนที่มีกลูตาไทโอนสมบูรณ์แบบในการตรวจเช็คจากแพทย์เขาจะบอกว่าสามารถจะล้างพิษในร่างกายได้ อย่างที่3 antioxidant นะคะก็คือการต้านอนุมูลอิสระ การต้านอนุมูลอิสระคืออะไร ก็คือกลูตาไทโอนนั้นสามารถจะต่อต้านสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่สู่ร่างกาย แล้วทำให้อยู่ในสภาวะการของร่างกายมีความแก่ก่อนวัยอันควร กระตุ้นการทำงานของเซลล์ เซลล์ทุกตัวในร่างกายต้องได้รับการกระตุ้น คนที่ทานกลูตาไทโอนเคยมีปัญหาเลือดหนืด เคยมีปัญหาการไปตรวจเจาะเลือด แล้วมีปัญหาเรื่องเบาหวานโรคเกาต์ไมเกรน ตลอดจนบางคนมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม กระดูกพรุนมันช่วยได้ แล้วตามด้วยบทวิจัยจากการแพทย์ มันช่วยสร้างเอนไซม์ที่ดีช่วยฟื้นฟูร่างกาย เอนไซม์ต่างๆ มีความสำคัญในกลไกต่างๆ ของร่างกายทั้งสิ้น นี่คือคุณสมบัติของกลูตาไทโอน เราไปดูกันค่ะว่าภาพประกอบ 4 ภาพนี้ที่เราเตรียมมาให้กลูตาไทโอนนั้นในร่างกายมีประโยชน์อย่างที่เราเห็นกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อภูมิคุ้มกันประโยชน์ต่อการต้านอนุมูลอิสระประโยชน์ต่อการต่อต้านสารพิษ แล้วก็การกระตุ้นเซลล์ มาถึงวันนี้ เมื่อดิฉันได้รับข้อมูลกลับมาในห้องส่งนะคะ เมื่อดิฉันได้รับข้อมูลว่ากลูตาไทโอนมันดีอย่างนี้ ดิฉันจึงตัดสินใจที่จะซื้อกลูตาไทโอนในประเทศออสเตรเลียเมื่อ 2 ปีที่แล้วทาน พอเราทานแล้วมันก็ทำให้เราสดชื่น สดใส ไม่แก่ก่อนวัยอันควรผิวพรรณดี ความขาวนั้นเป็นสิ่งที่อยู่สุดท้ายสำหรับป๊อปไฮโซเลย แต่เมื่อร่างกายดี ตับทำงานดี กลไกต่างๆ ในร่างกายดี ฟอกเลือดดี เลือดสะอาด มันก็ส่งผลให้ผิวพรรณเราดีทำให้ฝ้ากระดีขึ้น ไม่เข้มทำให้สิวไม่เป็นทำให้ผิวเนียน แล้วเมื่อเราไปใช้กับคนที่เป็นสิว มันก็ซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรออันเกิดจากรอยแผลสิว หลุมสิว เมื่อเราไปใช้กับคนที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจาง เลือดหนืด กลูตาไทโอนก็ไปทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดนั้นหนืดน้อยลง นี่คือกลูตาไทโอนที่เรานำเสนอ จดทะเบียนไปดูเลขทะเบียนอย.ค่ะทำอะไรทำจริง ถ้าคิดว่าจะทำต้องขอทะเบียนให้ถูกต้อง Pophiso จึงเดินเข้าไปหากระทรวงสาธารณสุข ในการนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้จดลิขสิทธิ์ในประเทศไทยเพียงรายเดียว แล้วใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ว่ากลูตาป๊อปซึ่งประกอบไปด้วย L-กลูตาไทโอน L-กลูตามีน L-ซิสเทอีน แล้วเติมเต็มคอลลาเจนไปด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียระบุชัดเจนนะคะว่าเป็น dietary นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้บรรจุ 30 แท็บเล็ต การที่เราเลือกทำแท็บเล็ตในเมืองนอกนะคะ คุณจะสังเกตได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นวิตามินเสริมของ Blackmore หรือวิตามินเสริมของ Ester C ที่ดังๆ ระดับโลกดิฉันไม่เทียบกันในบ้านเรานะคะ เป็นแท็บเล็ตหมด เพราะการเป็นแท็บเล็ตนั้นเป็นรูปของยาเม็ดไม่ใช่ยาบรรจุแคปซูล จะไม่มีการสะสมและสามารถรับประทานต่อเนื่องได้บรรจุด้วยขวดแก้ว เพื่อป้องกันแสงทำอันตรายต่อระบบการทำงานของยาตัวนี้ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขายดีขายดีมาก ขายดีมาโดยตลอด แต่ลูกค้าทุกคนเฝ้ารอโปรโมชั่น ถ้าคุณเคยดูมายาชาแนลเกือบ 6 เดือนแล้วที่เราไม่ได้พูดถึงกลูตาไทโอนนะคะ วันนี้แหละค่ะ ดิฉันบอกในคลิปตอนต้นแล้วว่าการทำธุรกิจย่อมมีกำไร การกำไรต่อกระปุกไม่เยอะ ถ้าคุณบอกว่านั่นก็ขายราคาทุนแล้วทำธุรกิจทำไมอะคะ ถ้าขายราคาทุนแล้วไม่เหลืออะไรเราอย่าทำแล้วเหลือกำไรให้เราไปต่อยอดนำตัวดีๆเข้ามา คุณจะไม่จ่ายค่าลิขสิทธิ์ ไม่จ่ายค่าการเดินทางของสินค้า ไม่จ่ายค่าแบ็คแพคเกจิ้งไม่จ่ายค่าไปรษณีย์สุดท้ายคุณจะไม่คิดจ่ายค่ามันสมองของป๊อปไฮโซบ้างเลยเหรอ มันสมองมันมากมูลค่าล่ะค่ะ สมองใบเนี้ยมันมากมูลค่า ฉะนั้นราคาที่เราจัดให้ในวันนี้ไม่ได้คิดเยอะ แต่อย่าเรียกร้องที่จะซื้ออีกเมื่อเลยกำหนดโปรโมชั่น เพราะมันจะไม่ได้สิทธินั้น และดิฉันก็ยึดหลักนี้มาโดยตลอด คุณตุ๊กจากจังหวัดปทุมธานีทราบดี และวันนี้ดิฉันทำกำไรด้วยการที่ว่าให้คุณนั้นเนี่ยสามารถจะซื้อได้ทั้งกรณีเปิดใจ 1 ชุด หรือกรณีซื้อใช้ประจำ1ชุด ตัวแปรนั้นคือสบู่ 2 ก้อนนี้ที่ดิฉันถือว่าถึงแม้มูลค่าของสบู่ก้อนละพันและเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะได้แล้วก็ใช้กันอยู่แล้ว การที่บริษัทตัดใจกำไรส่วนหนึ่งของสบู่ เป็นราคาทุนคืนกำไรในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของดิฉัน วันฉลองโทรศัพท์หายแล้วกันนะคะ ต้องบอกว่าไม่มีอะไรเลวร้าย Pophiso ไม่เคยคิดทุกข์ไม่เคยมองอะไรแล้วเป็นทุกข์จงคิดว่าถ้าปราบนั้นโทรศัพท์ไม่หาย ดิฉันก็ไม่ได้ลูกค้าที่ add เข้ามาแล้วก็อัปเดตข้อมูล ฉะนั้นวันนี้โปรโมชั่นจะเป็นข้อมูลดังต่อไปนี้ และที่สำคัญจะต้องโทรศัพท์อยู่ในรายการและโอนเงินไม่เกินวันจันทร์เด็ดขาดชัดเจนนะคะ เราไปดูเพจที่ 1 กรณี 1 แถม 1 buy one get one นะคะกลูตาไทโอนหรือกลูตาป๊อปกระปุกนี้ระบุส่วนประกอบชัดเจน ไม่มีใครระบุให้คุณอย่างนี้ละค่ะ เพราะเมืองนอกเขาบังคับมาว่าต้องได้มาตรฐาน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทานก่อนนอน 1 เม็ดคุณจะทานเพื่อที่จะช่วยเรื่องระบบต่างๆ ในร่างกายในการซ่อมเซลล์ทำให้คุณแข็งแรงขึ้นทำให้ระบบเม็ดเลือดดีขึ้นทำให้ความจำดีขึ้นทำให้ผิวดีขึ้น และคนเป็นฝ้ากระใช้ร่วมกับเครื่องสำอางก็จะเห็นผลไวขึ้น ขาวขึ้น แต่ไม่ได้ขาวแบบกรณีวิทยาศาสตร์ เหมือนที่คุณเคยรับประทาน หรือเสพคำว่ากลูตาไทโอน 1 แถม 1 มีสิทธิ์ที่จะโทรเข้ามือถือ Pophiso เท่านั้น ตอนนี้เบอร์มือถือใช้ได้ตามปกติแล้วนะคะ เพียงแต่เป็นเครื่องใหม่และไปขอซิมใหม่แต่ใช้เบอร์เดิมนะคะ 0814851455 1 แถม 1 แต่หัวใจหลักสำหรับลูกค้าที่เคยรับประทานดิฉันเข้าใจว่าลูกค้าใหม่ต้องคิดหนักเพราะการทานย่อมตัดสินใจยากกว่าการใช้เครื่องสำอางแต่ลูกค้าเก่าไปดูเพจนี้แล้วคุณจะต้องรีบโทรเช่นเดียวกันโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าทั่วไปที่เคยรับประทานอยู่แล้ว2แถม2จ่ายเงินมากขึ้นอีกเท่าตัวจาก 1,800 เป็น 3,600 แต่คุณได้4กระปุกนะคะดิฉันไม่ได้เอาเปรียบคุณเลยแต่ถ้าในบิลเดียวกันคุณสั่ง2กระปุกแถม2กระปุกคุณจะได้สบู่สโนโซปไปอีก2ก้อนมูลค่า 2,000 บาทคืนให้ด้วยสบู่เลยค่ะ ดิฉันถือว่าคุณตั้งใจมีสายเข้ามาแล้วไม่มีใครเลือกซื้อ 1,800 เลยเห็นไหมคะทุกคนเลือกซื้อที่ 3,600 เพราะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ามันเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมนั้นรู้จักเราอยู่แล้วแล้วต้องการรอโปรโมชั่นแล้วก็ขอบคุณสำหรับน้องหนูดีนะคะเข้ามาในหน้าจอโทรศัพท์จะเห็นว่าเริ่มมีสายเข้ามาวันนี้เบอร์โทรศัพท์ทุกเบอร์ที่เคยปรากฏว่าป๊อปไฮโซแล้วก็มีชื่อคุณต้องขอโทษด้วยนะคะจะไม่มีชื่อคุณเห็นไหมคะก็จะสั่งว่ากลูต้า 1,800 กันแดด 1,750 100 ค่าจัดส่ง EMS สายที่เข้ามาก็เริ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ของคุณป๊อปแล้วก็เริ่มมีโทรศัพท์เข้ามานับจากตอนที่เรามีการประกาศรายการส่งเสริมหรือโปรโมชั่นนะคะดิฉันยังเข้าไปที่โทรศัพท์ไม่ถูกเลยว่ามันจะต้องเข้าไปตรงไหนพอดีสายหายไปหมดนะคะนี่เข้ามาแล้วเจอแล้วเครื่องใหม่นะคะเริ่มมีสายเข้ามาแล้วเห็นไหมคะในกรณีนี้วันนี้ลูกค้าเก่าต้องโทรมาแล้วนะคะเพราะป๊อปไฮโซจะไม่มีชื่อคุณเลยนะคะมีแต่ชื่อพี่กรองแก้วที่เพิ่งทักกันไปเพื่อให้พี่กรองแก้วทราบโปรโมชั่น นะคะส่วนเห็นไหมคะเริ่มเข้ามาแล้ว5693ได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้โปรโมชั่นของวันนี้ไม่ได้เหมือนกับทุกครั้งสัปดาห์ที่แล้วในการซื้อ B3 1 แถม 1 ได้สบู่ในราคา 1,500 ก็ละ500 คนหลายๆคนโทรกลับมาคุณป๊อปตัดสิทธิ์ไม่ได้แล้วนะคะอย่างน้องกันนิกาน้องหนุ่ยจากกรมที่ดินโอนเงินช้าไป1วันพี่ป๊อปก็ตัดสิทธิ์ต้องพูดกันตรงๆนะคะเราจริงใจซื่อสัตย์เราต้องให้สิทธิ์คนอื่นกติกาคือกติกาถ้าไม่งั้นก็พอดีไม่มีใครที่จะตัดสินใจเร่งด่วนทำให้เสียเปรียบด้วยวันนี้คุณสามารถซื้อกันแดดได้ค่ะเรากลับมาดูหน้าจอตรงนี้นะคะใครก็ตามที่ซื้อโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็น1แถม1กลูต้าป๊อปหรือจะเป็น2แถม2กลูต้าป๊อป2แถม2นั้นยังได้สบู่2ก้อนวันนี้ใครก็ตามที่ซื้อนะคะคุณจะได้สิทธิ์อย่างหนึ่งก็คือแลกซื้อกันแดดค่ะเราบอกแล้วนะคะว่า3สัปดาห์นี้ทุกอย่าง 50% หมดกำไรไม่ต้องพูดถึงไปกำไรในอนาคตและอดีตดิฉันก็ได้กำไรมาแล้วระดับหนึ่งถ้าจะขายของให้เสมอตัวหรือกำไรน้อย1แถม1ก็มีกำไรค่ะคุณผู้ชมแต่กำไรน้อยแต่ถามว่ากำไรน้อยตรงนี้จะคืนกำไรกลับไปหาคนดูกับธุรกิจที่ไม่ต้องมีหุ้นส่วนทำคนเดียวแล้วก็ให้ความจริงใจกับลูกค้าไม่ต้องปรึกษาใครมากมาย ดินกันแดดนะคะ1แถม1ในราคา 1,750 คุณได้ 2 หลอดทันทีเมื่อคุณซื้อโปรโมชั่นของกรูต้า ลูกค้าเก่านั้นโทรมาต้องบอกว่าอยากจะแลกซื้อด้วยนะคะคุณได้กันแดดปกติ 1,750 คุณก็ซื้ออยู่แล้วแต่วันนี้ 1,750 คุณได้1แถม1เพราะดิฉันอยากจะตัดตัวเลข 50% เข้าใจง่ายๆแล้วก็ค่อยไปว่ากันยิ่งมีเหตุการณ์ฉุกเฉินในกรณีโทรศัพท์สูญหายยิ่งทำให้เราต้องรีบพลิกแพลงที่จะทำยังไงให้ลูกค้าอย่างคุณตุ๊กเนี่ยก็แบบโกรธมากเลยว่าติดต่อทำไมติดต่อไม่ได้ ดิฉันเข้าใจแม้กระทั่งคุณอนบนะคะหรือหลายๆคนที่ซื้อมาแล้วแต่เราติดต่อไม่ได้ติดต่อมาใหม่ตอนนี้เราจำกัดจำนวนนะคะในกรณีซื้อกลูต้าป๊อป1แถม1เราไม่จำกัดจำนวนคุณสามารถซื้อได้เลยเรื่อยๆคุณอยากจะซื้อ2ออเดอร์ก็ไม่ว่าแต่กรณีซื้อกลูต้าป๊อป1แถม1แล้วซื้อ2แถม2ที่ได้สบู่จำกัดแค่20ชุดเท่านั้นชุดนี้นะคะกลุ่มนี้2แถม2ได้สบู่เราจำกัด20ชุด แต่1แถม1เราไม่จำกัดว่าจะกี่ชุดคุณอาจจะบอกว่านั้นก็ซื้อ1แถม1 2ชุดได้ค่ะถ้าคุณไม่ได้โทรมาใน2แถม2คุณก็จะไม่ได้สบู่ไงคะดิฉันก็ให้คุณแล้วใน1แถม1คุณจะซื้อกี่ชุดก็ได้แต่ใครก็ตามที่ต้องการจะเปิดในบินเดียว 3,600 2แถม2คุณจะได้สบู่ไป2ก้อนราคานี้ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็จัดไม่ได้เพราะว่าชุดนี้ Pophiso ต้องการจะให้คนดูจริงๆเพราะตัวแทนยังซื้อราคาสินค้าจากเราไม่ใช่ราคานี้ด้วยซ้ำและเช่นเดียวกันนะคะถ้าตัวแทนมีความประสงค์อย่างคุณกรองแก้วคุณสามารถโทรหาพี่กรองแก้วก็ได้ในการสั่งซื้อถ้าคุ้นเคยคุณกรองแก้วเธอก็จะซื้อโปรโมชั่นนี้แหละค่ะแล้วก็นำไปให้คุณโดยที่เธอก็ไม่ได้กำไร นี่นั่นคือสิ่งที่ดิฉันอยากจะสืบฐานเจตนารมณ์ว่าเมื่อเจ้าของธุรกิจไม่คิดจะมีกำไรแต่อยากจะให้กำไรกับลูกค้า ตัวแทนก็ต้องคิดปฏิบัติเหมือนกันแล้วเราจะสามารถขายของกับลูกค้าได้ชนิดที่มีความจริงใจซื่อสัตย์แล้วมีคุณธรรมในการค้าย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าโปรโมชั่น1แถม1กลูต้าป๊อปไม่มี limit คุณจะซื้อตอนไหนก็ได้โอนเงินไม่เกินวันจันทร์ไม่จำกัดชุดแต่โปรโมชั่น2แถม2ได้สบู่ฟรีๆอีก2ก้อนจ่ายเงินเท่ากันคือ 3,600 คุณจะต้องอยู่ใน 20 สายแรกที่เราทำการโทรศัพท์กลับไปนะคะและหมายเลขโทรศัพท์ที่เข้ามาวันนี้โทรหา 081 485 1455 เท่านั้นแล้วก็แลกซื้อบอกมาว่าอยากแลกซื้อกันแดดด้วยเวลาจบลงแล้วค่ะวันนี้มีอะไรหลายอย่างที่ค่อนข้างจะฉุกละหุกนะคะแล้วดิฉันเองก็จะมาเล่าให้ฟังในสัปดาห์หน้าว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าทุกๆอย่างวันนี้มันฉุกละหุกหมดเลยนะคะพอโทรศัพท์มีการสูญหายอย่าว่ากันดิฉันก็ต้องรีบกู้ข้อมูลมาแล้วก็ต้องรีบไปที่ซัมซุงขอบคุณผู้บริหารซัมซุงมากที่ให้โทรศัพท์มายังไม่คิดเงิน Pophiso สักบาทเลยขอให้คุณป๊อปหยิบขึ้นมาว่าเป็นซัมซุงแล้วทุกคนจะได้ใช้เหมือนคุณป๊อปข้อดีของซัมซุงเขาบอกให้พูดให้หน่อยจะได้โทรศัพท์เครื่องนี้ฟรีก็คือตัวใหญ่รุ่นสูงอายุเหมาะที่จะใช้เพราะว่าตัวอักษรใหญ่บักเฮกเลยพิมพ์ง่ายนะคะเอาละค่ะวันนี้ ขอโทษที่อาจจะมาช้า ขอโทษที่อาจจะต้องพูดเร็ว ขอโทษแทนน้องกันตะพลด้วยที่วันนี้ติดภารกิจในการสอบสัปดาห์หน้ามาตามปกติ คุณกีตาร์หายไป 2 อาทิตย์ 2 เดือนนะคะ ละครเวทีชูศรีไทยเฮาที่ร่วมแสดงกับ พระองค์โสมใกล้จะออกอากาศ และใกล้จะทำให้คนไทยได้ดูกันที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ ถนนรัชดาแล้วนะคะ วันหนึ่งจะเอาเข้ามาพูด และเชื่อว่าวันนี้หลาย ๆ คนคงเริ่ม add ไลน์กันใหม่ พิมพ์ไปที่ Pophiso Cosmetic แล้วคุณจะเจอกับป๊อปไฮโซสำหรับวันนี้ขอบคุณทีมงานมายาชาแนลที่เลทเวลาให้ดิฉัน และขอบคุณคนไทยทั่วประเทศที่ยังคงเป็นลูกค้าที่ดี ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย